เออไปไหมพี่
ไปไปไปเที่ยวกัน
ป้าป้าป้าไปเถอะไปเถอะเอา หอมแก้ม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 
ไม่อยากเล่นกัน
อะไรหอมแก้มซื้อพิธีอยากให้หอมแก้ม อับอามีนารักกันรักกัน
ไปละ พง
เอาเอาไปไหนเอาไปด้วยสิ เอาเอาไปตั้งทิ้งไว้ทำไมเนี่ยน้องชาย ขยะแอะขยะลูกสกปรกเหม็น แอะว่ายนอนแอะแหวะอ้วกแตก
อะไร ปั๊บปั๊บปั๊บ
อยู่นี่อยู่นี่ของน้องอยู่นี่ ไปไปเถอะไป ไปหรือยังน่ะ
ไปมามา
โอ้กอดกันแล้วกอดแล้ว
มา ไปเที่ยวกัน
ไปไป
ไป
ระวังกันระวังดีดี ไปซื้อ
ตรงนี้ มาเลย เออรอน้องด้วยสิน้องเหนื่อยไง
โอ้รอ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  โอ้ยน้องมีความสุขมากน้องมีความสุขมาก
โอ้ย นี่มาไม่จับมืออะไรสิน้ากระดุกกระดิกอะ น้ากระดุกกระดิก
อ่ะถ่ายรูปกันไหมสามสาวอยากถ่ายรูปไหม
จับมือโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องเหนื่อย
ถ่ายรูปไหมใจเย็นๆตกใจหมดเลย
ได้หมดเลย
โอ้ตกใจหมดเลย หล่อคนหล่อตกใจเหรอโอ้คนหล่อตกใจคนนี้ล่ะตกใจไหม ระวังนะระวังหงายหลังนะจับแน่นๆนะ อย่าอย่าทำซิ่งหลายย่านย่านหมูอามีนานกลัว หัวใจจะวาย โอ้ยหัวโอ้ไม่ตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นมาก โลตัสกัน
ตัวเท่ากันเลย จริงๆเหมือนเพื่อนกันเลย คนนี้เป็นน้องคนนี้เป็นพี่
ห่างกันแปดเดือน
เยี่ยม
ปลาโลตัสอยู่ทางไหนปลาโลตัสอยู่ด้านไหน ระวังล้มด้วย ย่าเคยล้มตรงนี้แหละ ไปโลตัสไปโลตัส เดี๋ยวค่อยมาเอา ไปไปโลตัสไป บางคนด้วยนะเดี๋ยวโดนชนคน
น้องจี ตัวเท่ากันเลย จริงๆเหมือนเพื่อนกันเลย คนนี้เป็นน้องคนนี้เป็นพี่
ห่างกันแปดเดือน
เยี่ยม
ไปโลตัสอยู่ทางไหนไปโลตัสอยู่ด้านไหน ระวังล้มด้วย ย่าเคยล้มตรงนี้แหละ ไปโลตัสไปโลตัส เดี๋ยวค่อยมาเอา ไปไปโลตัสไป บางคนด้วยนะเดี๋ยวโดนชนคน
น้องปี ทางนี้ มาเลย เดินรอน้องด้วยสิน้องเหนื่อยไง
โอ้ยรอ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  โอ้ยน้องมีความสุขมากน้องมีความสุขมาก
โอ้ย นี่มันไม่จับมืออะไรสิกระดุกกระดิกอะ นะกระดุกกระดิก
อ่ะถ่ายรูปกันไหมสามสาวอยากถ่ายรูปไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องเหนื่อย
ถ่ายรูปไหมเออไปไหมพี่
ไปไปไปเที่ยว
ไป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 เถอะไปเถอะเอา หอมแก้ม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  อ่ะแล้วหอมแก้มซื้อพิธีอยากให้หอมแก้ม ครับอามีนารักกันรักกัน เอาเอาไปไหนเอาไปด้วยสิ เอาเอาไปตั้งทิ้งไว้ทำไมเนี่ยน้องชาย ขยะแอะขยะลูกสกปรกเหม็น แอะว้ายนอนแอะแหวะอ้วกแตก อยู่นี่อยู่นี่ของน้องอยู่นี่ ไปไปเถอะไป ไปหรือยังอ่ะ โอ้กอดกันแล้วกอดแล้ว
เที่ยวกัน
ไปไป ระวังกันระวังดีดีๆ ไปซื้อ
อยากชวนหนูนะไปเล่นเจ็ตสกีหนูสวยดีอะแบบว่าเซ็กซี่อะ baby girl บอกหนูเธอนะเอ็กดีเราก็นั่งสนไปด้วยกันแล้วก็พอมันก็เท็กซี่อะไปกันไหมได้เปล่าถ้าเกิดว่าเธอนั้นมาจะพาไป
ห่างกันแปดเดือน
ride around จะพร้อมจะไปก็
ไปโลตัสอยู่ทางไหนไปโลตัสอยู่ด้านไหน
ถ้าหนูมาเป็นแฟนพี่พี่นั้นจะคอย take care การันตีได้เลยว่าพี่จะเป็น
ระวังล้มด้วย ย่าเคยล้มตรงนี้แหละ
best แฟนจะไม่ปล่อยหนูเหงาจะไม่มีทาง dead air
ไปโลตัสไปโลตัส
ถ้าหนูเบื่อเจตสกีก็ไปนั่ง Mercedes แทนซึ่งพี่จะน่าโฮอยู่ในโหมดคิตตี้พี่กินนมกล่องพี่ไม่กินหรอกวิสกี้ไม่ได้เจ้าชู้และไม่ได้ร้ายใจหัวใจดวงนี้ฉันจะไปเอาให้ใคร
เดี๋ยวค่อยมาเอา ไปไปโลตัสไป
ให้เธอคนเดียว ฉันจะไม่เอาให้ใครหัวใจดวงน้อยดวงนี้ เท่านั้นที่ฉันจะมอบให้ไป
รถเมล์รถบัสและร ไฟจะนั่งรถเบนซ์จะนั่งฮุนไดไปกินของหวานและไปทานขนมไทยไปด้วยกันไหมถ้าเธอน่ะสนใจ
ระวังคนด้วยนะเดี๋ยวโดนชนคน
สักกับเพื่อนเล่นลบก็มีให้ค่าสิ่งเดียวที่ผมนั้นพลาดไปคือความรักจากเธอทั้งดวงใจความห่วงใยจากผมที่มอบให้
เออรอน้องด้วยสิน้องเหนื่อยไง
โอ้ยรอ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  โอ้ยน้องมีความสุขมากน้องมีความสุขมาก
โอ้ย นี่มันไม่จับมือสิกระดุกกระดิกอะ น้ากระดุกกระดิก
อ่ะถ่ายรูปกันไหมสามสาวอยากถ่ายรูปไหม
จับมือโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องเหนื่อย
ถ่ายรูปไหมเออไปไหมพี่
ไปไปไปเที่ยว
ป้าป้าป้าไปเถอะไปเถอะเอา หอมแก้ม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 
ไม่อยากเล่นกัน
อะไรหอมแก้มซื้อพิธีอยากให้หอมแก้ม ครับอามีนารักกันรักกัน
พง
เอาเอาไปไหนเอาไปด้วยสิ เอาเอาไปตั้งทิ้งไว้ทำไมเนี่ยน้องชาย ขยะแอะขยะลูกสกปรกเหม็น แอะว่ายนอนแอะแหวะอ้วกแตก
อะไร ปั๊บปั๊บปั๊บ
อยู่นี่อยู่นี่ของน้องอยู่นี่ ไปไปเถอะไป ไปหรือยังอ่ะ
ไปมามา
โอ้กอดกันแล้วกอดแล้ว
ไปเที่ยวกัน
ไปไป ระวังกันระวังดีดี ไปซื้อ
หลวงปู่ก็บ่อยู่ ไปสวดถอนโบสถ์ที่
สวยสวยยิ้มหวานสิสวย
นางเค็ม ก็จะถอนโบสถ์ ไปสวดถอนให้เขา ไปลงอุโบสถด้วย ปีนี้ ยังไม่ทันเข้าพรรษา